สวัสดีค่ะ วันนี้เราอยู่กันที่ AscendaLift สาขาพระราม 3 นะคะ AscendaLift เรามีสาขากันทั้งหมด 3 ที่ก็คือสาขาที่กรุงเทพอยู่ที่ถนนพระราม 3 ภาคใต้จะอยู่ที่จังหวัดภูเก็ตค่ะ แล้วก็ภาคเหนือจะอยู่ที่จังหวัดเชียงใหม่ค่ะ วันนี้เรามาดูลิฟต์ตัวอย่างที่ติดตั้งจริงกันที่สาขาพระราม 3 ที่กรุงเทพมหานครกันนะคะ ก่อนอื่นค่ะ AscendaLift ทุกตัวจะมีรีโมทคอนโทรล2ตัวค่ะ ที่ชั้นบน 1 ตัวแล้วก็อีกชั้นหนึ่งอีก 1 ตัว การเรียกใช้งานลิฟต์เราสามารถเรียกได้จากรีโมทคอนโทรลเพื่อให้ประตูเปิด และสามารถกดเรียกลิฟต์ได้จากปุ่มที่อยู่ด้านข้าง ประตูลิฟต์จะเป็นประตูบานพับคู่เปิดอัตโนมัติทุกบานค่ะ แล้วก็เดี๋ยวเราเข้ามาดูในลิฟต์กันค่ะว่า มันฟังก์ชันการใช้งานเป็นยังไงบ้าง ขนาดของลิฟต์ตัวนี้ก็คือห้องโดยสารจะอยู่ที่ 70 คูณ 80 เซนค่ะ โดยที่ 70 เซนจะเป็นด้านหน้ากว้าง แล้วก็ด้านลึกจะเป็น 80 เซน อีกหนึ่งฟังก์ชันถัดมาก็คือ ภายในลิฟต์จะมีเบาะนั่งแบบพับได้ สามารถดึงออกมานั่งได้ค่ะ รูปแบบการติดตั้งของลิฟต์ตัวนี้ค่ะ จะเป็นการติดตั้งแบบ through the floor หรือว่าเป็นการติดตั้งแบบลิฟต์ทะลุพื้นชั้น 2 ขึ้นไปค่ะ เดี๋ยวเราจะไปดูกันที่ชั้นบนว่า through the floor หรือว่าทะลุพื้นเป็นแบบไหน ก็คือตัวลิฟต์อะค่ะ ตู้โดยสารของลิฟต์จะทะลุพื้นขึ้นมา ปุ่มเรียกลิฟต์จะมีอยู่ 2 จุดนะคะ ก็คือสามารถเรียกลิฟต์ได้จากที่เราจับได้เลย ก็คือกด 1 ไปที่ 1 ครั้ง แล้วก็อีกจุดหนึ่งก็คือจะอยู่ที่แผง control ด้านหลังค่ะ สามารถเรียกลิฟต์ได้จากตรงนี้ได้เลย กดขึ้นหรือว่ากดลง การใช้งานโทรศัพท์สามารถ กดหมายเลข ที่ต้องการโทรออกได้เลยจากปุ่มตรงนี้ หรือว่าสามารถกดที่ A หรือ B A หรือ B ค่ะ สามารถบันทึกเบอร์ฮอตไลน์เอาไว้ แล้วก็อีกเบอร์หนึ่งอะค่ะ จะเป็นเบอร์คนในครอบครัว หรือว่าคนใกล้ชิดที่เราต้องการโทรแจ้งในกรณีที่เกิดเหตุการณ์ขัดข้อง ภายในลิฟต์ทุกตัวจะมีพัดลมระบายความร้อน ก็คือทำหน้าที่ในการเป่าลมออก โดยที่ ปุ่ม control พัดลมจะอยู่ที่ราวจับด้านขวามือของตัวลิฟต์ค่ะ สามารถปรับระดับแรงลมได้ การทำงานของ Safety Pan ลิฟต์จะหยุดทันทีหากมีสิ่งของหรือว่ามีสิ่งใดอยู่ภายใต้ลิฟต์ และนี่ก็เป็นการทำงานของ hatch ด้านบนค่ะ ถ้าเกิดว่า เราเอามือไปขวางหรือว่ามีคนหรือว่ามีสิ่งของหรือใด ๆ ไปขวางในขณะที่ลิฟต์กำลังเลื่อนขึ้น ลิฟต์ก็จะหยุดเช่นกันค่ะ แล้วก็เราค่อยกดให้ลิฟต์ไปต่อ ตัวนี้จะเป็น ramp หรือว่าทางลาดเสริมด้วยยางกันลื่น พื้นของลิฟต์ทุกตัวจะเป็นพื้นจาก Floorboard Flooring เป็นพื้นกระเบื้องยางกันลื่นทำความสะอาดง่าย ความสูงของตู้โดยสารภายในลิฟต์จะอยู่ที่ 2 เมตร วัสดุกระจกทุกส่วนจะเป็นกระจก temper laminate ความหนา 9 มิล ทั้งส่วนที่เป็นบานประตู แล้วก็ส่วนที่เป็นผนังของตู้ cabin ก็เป็น temper laminate ทั้งหมดเช่นกันสำหรับ location ของ AscendaLift นะคะ จะตั้งอยู่ที่ถนนพระราม 3 ใกล้ๆกับธนาคารกรุงศรีสำนักงานใหญ่ หรือว่าถ้ามาไม่เจอหรือว่าหาไม่เจอค่ะ สามารถโทรถามเจ้าหน้าที่ฝ่ายขายได้ หรือว่าไปที่ Google Map Search คำว่า AscendaLift ได้เลยค่ะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ